หลานตรงนี้จิ้มโอ้นี่ผู้สับตูโอ้ครับป้องกันไม่ได้ครับ เจ้าก๊อฟ มาเองให้กับออนเฮียหนุ่มกระโดดขึ้นมาเฮียหนุ่มปีนขึ้นไปยังตู้นี่ โดนจิ้มออกไปก่อนครับ ยังไม่เห็นครับ ผู้เล่นหมายเลข7สมานมุกครับ <laughs> ฉายาดาวยั่ววันนี้ยังไม่ได้ไปยั่วครับ ลงไปนี่เกมเปลี่ยนแน่นอนครับ ดาวขึ้นมาครับตอนนี้สมานมุก โดให้กับเอ๋ ครับ เอ๋ปัดขึ้นมานักกีฬากินไม่ได้ครับ ออนได้บอลยาวขึ้นมาลูกนี้เฮียหนุ่มครับซาร่าลูกนี้เฮียหนุ่ม เจอกันครับคู่นี้เคลียร์ไปก่อนครับ ต้องปลอดภัยไว้ก่อนครับ ฉายาซาร่าเนี่ยไม่ใช่มาง่ายๆนะครับทำให้ฝีเท้าจริงครับ <laughs> ไม่ได้ได้มาแบบง่ายๆนะครับฉายานี้ต้องมาจากฝีเท้าล้วนๆนะครับ เป็นบอลของพยัคฆ์คาเพชรครับ ออนให้กับเฮียหนุ่มโอ้โหจังหวะพลิกตัวครับตรงนี้โอ้ยตรงนี้ต้องยอมเสียฟาวครับ บอกแล้วครับว่าฉายาไม่ได้มาง่ายๆนะครับนี่ <laughs> แกวิ่งตามบอลกัน <laughs> มาแล้วครับเป็นทางฝั่งพยัคฆ์คาเพชรครับได้ลุ้น ทำประตูครับ ลูกตั้งเตะนะครับ โดยเจ้าท็อปครับ จังหวะนี้ครับดูครับมีลูกสูงหรือเปล่าครับ เจ้าท็อป วันนี้โอ้ไม่ผ่านกำแพงครับ เป็นตั้งเตะที่มุมสนามมุมธงเข้าไปครับทางฝั่งพยัคฆ์คาเพน โดยเจ้าท็อปครับ ยาวขึ้นมาตรงนี้ไม่ผ่านเอครับโอ้ป้องกันได้ดีครับสมานมุก ยังไม่พ้นครับโดนตั้งบุกขึ้นไป หมอซัน ได้บอลอยู่หมอซัน ยังเอาบอลไม่ได้ตรงนี้โดน สกัดไว้ก่อนครับ หมอซันให้กับพี่ยูน พี่ยูนนี้กึ่งยิงกึ่งผ่านไม่ผ่านครับไปแล้วครับตอนนี้สมานบุ๊กมีโอกาสโต้กลับครับ พี่แม็กมาเองพี่แม็กไหลมาให้กับพี่ตาลตรงนี้โอ้ยัง โอ้สั้นไปนิดเดียวครับเข้าขวายิงตรงนี้ ยังชุลมุนกัน เป็นทางฝั่งพยัคฆ์คาเพนครับตัดบอลมาได้อ่อนไปให้กับ หมอซัน โอ้สั้นไปหน่อยครับ ท็อป กระโดดขึ้นมาหนีมาได้จังหวะนี้อีสานไหลมาพี่แม็ก ต้องอาศัยบอลเคลื่อนที่ครับจะได้ไม่เหนื่อยเปลี่ยนแกนมาเจ้าเบียร์ ดึงบอลลงสวยครับ หาเหลี่ยมยิงหาเหลี่ยมยิงเปลี่ยนอีกครั้งครับพี่แม็ก เข้าขวาคืนมาลูกนี้จอโอ้โห จังหวะยิงดีครับ แต่ว่าครับสภาพสนามครับมันไม่ค่อยเป็นใจนะครับ สนามมันไม่ค่อยเรียบครับจังหวะยิงนี่ต้อง ยัง0-0ครับ ครับทางฝั่งพยัคฆ์คาเพนครับไปให้กับออด เปลี่ยนมาท็อป วันนี้ทำงานหนักครับเนี่ยเป็น หัวใจของทีมครับ ต้องวิ่งเยอะหน่อยครับ เจ้าเอก ของหลังของพยัคฆ์คาเพชรก็ไว้ใจได้ครับสองคนนี้ครับ ยกขึ้นมาตรงนี้โอ้ยยังไงตรงนี้ว่าไงว่าไงว่าไงโอ้โหลูกนี้ โอ้ครับจังหวะนี้ เอาละครับตอนนี้เป็นทางฝั่งพยัคฆ์คาเพนครับขึ้นนำครับ จาก พี่ยูนครับ ยังมีเวลาครับ1-0ครับพยัคฆ์คาเพนขึ้นนำ ยังเหลือเวลาอีกเยอะนะครับพอสมควรนะครับ อาจจะมีสกอร์เกิดขึ้นแน่นอนครับคู่นี้ ตัดขึ้นมาเจ้าเบียร์ เอาครับตีลูกนี้ตัดไม่ผ่านผู้เล่นของ พยัคฆ์คาเพนตัดขึ้นมาพี่ยูนครับผู้ทำประตูให้กับเจ้าต้อม ต้อมขึ้นมาตรงนี้มาเองกระชากลุกขึ้นมา2 3คนลูกนี้ให้กับเฮียหนุ่มเฮียหนุ่มเฮียหนุ่มคืน ยังได้บอลอยู่ ลูกนี้เป็นลูกได้เปรียบครับ หมอซัน ยิงยัดเข้ามา ไม่ได้ครับจังหวะนี้ ตอนนี้กับหมายเลข14ครับลงไปวอร์ม โอ้ตอนวอร์มนี่แรงดีกว่าตอนลงสนามอีกนะครับ ตอนวอร์มนี่ฟิตมากครับ ตัดขึ้นมาครับ เจ้าเอก ได้บอลอยู่ที่ต้อมโอ้โหตอนนี้พยัคฆ์คาเพนครับที่ดู ดีร้ากว่าครับ ครับตอนนี้ ปูไปให้กับป๊อป ตัดขึ้นมาพลิกไปสวยครับจังหวะนี้สมานบุ๊ก ตัดขึ้นมาครับมีโอกาส กระชากขึ้นมา เปลี่ยนมาตรงนี้ไม่ผ่านครับจังหวะสุดท้ายครับ ไม่ผ่านผู้เล่นของพยัคฆ์คาเพนครับ เอาละครับต้องกลับขึ้นมาครับ ต้อมครับก็ไม่เล่นครับพยัคฆ์คาเพนครับตอนนี้ยังนำอยู่ ให้กับป๊อป เปลี่ยนมาให้กับเจ้าเอก โดนจิ้มไปครับโดนตัดมาเจ้าเบียร์มาเองตรงนี้สกัดที่บอล ให้กับต้อม คืนมาโดนปั๊มบอลกันอยู่ บานบุ๊กครับตัดขึ้นมา ตรงนี้ว่าไงครับ เป้ เกี่ยวไว้ก่อนครับเป็นท่าไม่ดี ตอนนี้ต้องเล่นเกมเป็นธรรมดาครับสมานบุ๊คครับเพราะยังตามอยู่ครับ0-1ครับ กระโดดขึ้นมาตรงนี้จังหวะนี้ผู้รักษาประตูคว้าไว้ได้ครับ ยาวมาครับให้กับเฮียหนุ่ม วิ่งเก็บบอลไม่ได้ดีครับให้กับอ้อน เปลี่ยนแกนยาวขึ้นมาเลยจังหวะนี้ให้กับพี่ยูน ลึกไปเลยครับ เล่นเร็วทันทีครับ ยังไม่ผ่านครับ ตัดเกมขึ้นมายังเป็นบอลของสมานบุ๊คครับปู ให้กับเบิ้ม มาให้กับ พิสาร ชากขึ้นมาพิสารยัง คืนไม้กับโน้ต ไปให้กับปู ยังมายังเก็บบอลกันโอ้โหนี่ลงยิงโอ้โหอย่างงี้ ลงสนามนะครับสำหรับหมายเลข7ครับ ดูครับ เกมมาครับสำหรับทีมพยัคฆ์คาเพนครับออน มาให้กับต้อมต้อมเก็บบอลลงได้พลิกไปเองครับอ้อมไม่ผ่านครับโดนจิ้มออกไป เป็นบอลของทางฝั่ง ต่อขึ้นมาลูกนี้ออกหลังไปครับ ลูกเตะมุมครับของทางฝั่ง พยัคฆ์คาเพชรนะครับ โดยเจ้าต้อมครับ หยอดมาหน้าประตูไม่ผ่านครับสมานบุ๊คสกัดไม่ได้สวนกลับขึ้นไป ยังอยู่ที่พยัคฆ์คาเพน พี่ยุน เปลี่ยนแกนมาครับให้กับเจ้าต้อม สวยครับจังหวะนี้ จะพลิกไปโอ้นี่เหลี่ยมไม่ดีครับโดนตัดมาตรงนี้ยัง ผ่านสมานบุ๊คครับตั้งโตกลับขึ้นมาพี่สาร พี่แม็ก เอฟซิจิ้มให้กับโยโอ้นี้โดนจิ้มครับโอ้โหครับ เป็นบอลตั้งเตะครับของฝั่งสมานบุ๊ค โอ้นี่ยังไม่ตรงจุดนะครับ
ไม่ต้องขึ้นสูงให้มันขึ้นสูงเอาช่วยเกมรับหน่อย
บอลของสมานบุ๊คครับพี่แม็กเล่นเร็วทันทีให้กับปู ให้กับเจ้าเบียร์เจ้าเบียร์ยังครองบอลไม่ได้ โดนตรงนี้โอ้ไม่ไหวครับโดนลมครับ โอ้ดูครับมีเกต ตรงนี้ต้อง ลุ้นทำประตูแล้วครับ
ไม่แทรกครับไม่แทรกแทรกไม่ได้ครับแทรกไม่ได้ครับถอยเลยครับเขียวถอยเลยเขียวถอยเลย
ลูกนี้ครับโอ้หลุดครับจังหวะฟรีคิกครับ ยิง